สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านวันนี้เราจะมาตรวจคัดกรองนะคะ หาเลือดแฝงในอุจจาระหรือว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงนะคะ โดยเราจะต้องเก็บอุจจาระมาก่อนนะคะ โดยการ มีวิธีที่เขาแนะนำมากับอุปกรณ์ในการตรวจนะคะ จากนั้นก็เอามาจุ่มใส่ขวดน้ำยานะคะ จากนั้นก็จะเอามา test ในเครื่องนี้นะคะ เป็น เป็นอุปกรณ์ในการ test นะคะ เขาเรียกว่า FIT test นะคะ เราก็จะเอา อุจจาระของเราผสมกับน้ำยานะคะ จะมีน้ำยาอยู่ในขวดนะคะ แล้วก็เขย่า จากนั้นก็นำมาเทใส่ตรงที่เป็น ตัว S นะคะ นี่คือ เหมือนกันกับที่ตรวจโควิด มากนะคะ ซึ่งอุปกรณ์นี้จะได้มาจากอสมนะคะ เอามาให้นะคะ เราก็จะทำการตรวจคัดกรองเบื้องต้นนะคะ คัดกรอง อะมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงนะคะ ในนั้นก็จะมี อันนี้คือ เม็ด กันความชื้นนะคะ ก็จะมีทุกถุงนะคะ ที่อยู่ในเครื่อง test FIT test นะคะ นี่ที่เราได้มานะคะ จากอสมนะคะ อันนี้ได้มาจากอสม เนินหงทองนะคะ ตำบล หาดคำ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ เมื่อเราเก็บอุจจาระแล้วนะคะ ขวดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะหมุนฝาสีม่วงปิดนะคะ จากนั้นก็จะทำการเขย่านะคะ ให้มันเข้ากันกับตัวยานะคะ อันนี้คำม่วนก็เขย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดจุกสีขาวเล็กๆข้างบนนะคะ เพื่อที่จะทำการ เท ลงมาเทสที่เครื่องเทส นะคะ เครื่องฟิตเทส ไปดูกันเลยค่ะ ว่าทำยังไง นี่นะคะ เราก็จะเทใส่ตรงตัว S นี่นะคะ ตรงตัว S ตรงกลมๆนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ตรงกลมๆนี้นะคะ เราจะเทลงไปตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะ ตรวจนะคะ เหมือนกันกับที่ตรวจโควิดเลยนะคะ เหมือนกันกับที่ตรวจโควิดเลย นี่ค่ะ ตรวจออกมาแล้วค่ะ กำลังตรวจค่ะ เทนี่มันวิ่งเร็วมากเลย จ๊ริด จากนั้นก็ขึ้นหนึ่งขีดค่ะ ขึ้นหนึ่งขีดนี้หมายความว่าปกตินะคะ หมายความว่าปกติค่ะ จากนั้นเราก็แจ้งอสมนะคะ ว่าของเราขึ้นหนึ่งขีดนะคะ เขาก็จะทำการบันทึกข้อมูลของเรานะคะ ลงไปในฐานข้อมูลชุมชนนะคะ เรื่องสุขภาพของประชากรนะคะ คือดีมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะต้องตรวจซ้ำทุกๆกี่ปีเนาะ เห็นเขียนไว้อยู่ ก็จะมีอ่ะอันนั้นมาให้นะคะ คู่มือ ตอนนี้สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ ไม่ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีเครื่องตรวจมาให้สะดวกสบายค่ะ นี่นี่คือคู่มือนะคะ ตรวจหาเลือดแฝงในอุจจาระนะคะ ถ้าสมมุติว่าขึ้นสองขีดนะคะ จะต้องไปส่องกล้องเพิ่มนะคะ อันนี้ก็คือของคำม่วนนะคะ ปกติค่ะ
ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ